เรื่องสีงานไม้ต้องเบเยอร์ หนึ่งเดียวของโพลียูรีเทน วัน เค ที่กล้าท้าแดดท้าฝน ฉีกทุกขั้นตอนการใช้งานโพลียูรีเทนแบบเดิมๆ Beger Polyurethane วัน เค Supreme Outdoor รายแรก แบบ ทู in วัน ไม่ต้องผสมรองพื้น ไม่ต้องผสมทินเนอร์ สีทาไม้คุณภาพสูงสุดจากเบเยอร์ เอกลักษณ์ชัดเจนไม่เหมือนใคร มั่นใจด้านคุณภาพด้วยสูตรโพลียูรีเทนแห้งเร็ว กลิ่นจางไว จบงานได้ในหนึ่งวัน ทาได้ทั้งพื้นไม้ ผนังไม้ เฟอร์นิเจอร์ไม้ ทั้งไม้จริงและไม้เทียม การทาโพลียูรีเทนทั่วไปคุณต้องทารองพื้นหนึ่งเที่ยว ตามด้วยโพลียูรีเทนผสมทินเนอร์อีกสามเที่ยว โพลียูรีเทน วัน เค Supreme Outdoor ใช้งานง่ายไม่ต้องผสมทินเนอร์ คนสีจุ่มแปรงทา มีเฉดสีให้เลือก สีวอลนัท สีมะฮอกกานี สีไม้สัก สีใสด้าน สีใสเงา เงากว่าทนกว่าโพลียูรีเทนทั่วไป ทดสอบด้วยการตากแดดตากฝน นาน สี่ เดือน โพลียูรีเทนทั่วไป ค่าความเงาเหลือแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โพลียูรีเทน วัน เค Supreme Outdoor ยังคงความเงาถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทดสอบแรงกระแทกที่ความสูง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ด้วยน้ำหนัก ห้าร้อย กรัม ผลลัพธ์ ฟิล์มสีไม่แตก โพลียูรีเทน วัน เค Supreme Outdoor มีความแข็งถึง หนึ่งร้อยแปด ในขณะที่สีย้อมพื้นไม้ทั่วไปมีความแข็งแค่ สามสิบเอ็ด เงากว่าสีย้อมพื้นไม้ทั่วไป ทาทับสีเก่าได้ทุกชนิด ทาได้ทั้งพื้น ผนัง และงานเฟอร์นิเจอร์ ทาได้ทั้งไม้จริงและไม้เทียม ทนการแช่น้ำได้ถึง เจ็ด วัน ผ่านการทดสอบด้วยเครื่องเร่งสภาวะ หนึ่งพันแปด ชั่วโมง ยึดเกาะดีเยี่ยม ทนคลอรีน ใช้งานได้ทั้งแปรง ลูกกลิ้ง กาพ่น มีสามขนาดให้เลือกใช้ เรื่องสีงานไม้ต้องเบเยอร์